มันดาราเซตใหม่มาแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเรากำลังจะทำอยู่นะคะ สองอันยังไม่เสร็จสักลายนะคะ มันดาราของเรานะคะ ก็จะมีแบบชุดเซตเริ่มต้นนะคะ เพื่อนๆฝากไว้ก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปฟังข้อความดีๆจากพี่ไพ่นะคะ อันนี้ก็คือ beginning นะคะ มันดารานะคะ เซตนี้นะคะก็จะมีแบบมันดาราเบสิกนะคะ เริ่มต้นนะคะ การสะท้อนสภาวะจิตใจ การเข้าถึงสมาธินะคะ การที่ดึงเราอะค่ะ เข้ามาอยู่กับตัวเองนะคะ ในเซตเริ่มต้นนะคะเพื่อนก็จะเป็นเซตนี้ทั้งหมดนะคะ ถูกแบบถูกออกแบบมาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แผ่นนะคะ ยี่สิบเอ็ด แผ่น ยี่สิบเอ็ด ลวดลายที่ไม่ซ้ำกันนะคะ ใช้อ่าแทนไพ่ ทาโร่อ่าชุดใหญ่นะคะ ชุด major นะคะเพื่อนๆ ยี่สิบสอง ใบตั้งแต่ The Fool ถึง The World เลยนะคะ นี่นะคะ ข้างล่างก็จะมีการแบบให้เพื่อนๆมีโน้ตสำหรับให้เพื่อนๆได้บรรยายนะคะ ในสภาวะที่เพื่อนๆอ่าอ่าอยู่กับในการในช่วงเวลาของการลงสีมันดารา ลงเส้นลงสาย แล้วก็เป็นสภาวะที่เพื่อนๆได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็อาจจะมีข้อความ pop up บางสิ่งบางอย่างที่มันสะท้อนขึ้นมา ให้เพื่อนๆได้เห็นให้เพื่อนๆได้รู้ในขณะนั้น ก็สามารถระบายมันออกไปอ่า เขียนหรือระบายออกไปตรงนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ ในการเริ่มทำงานกับมันดาราในขั้นแรกค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจนะคะว่า สิ่งที่เราทำสิ่งสีที่เราหยิบนะคะ ดินสอที่เราใช้อะค่ะ ลวดลายมันจะออกมาเป็นยังไง มันจะออกมาในแบบ รูปแบบไหน มันจะสวยหรือเปล่า มันจะสวยไหม หรือว่ามันจะไม่สวยนะคะเพื่อนๆ เราไม่ต้องไปสนใจนะคะ ในช่วงขณะเวลาแรก ขณะในช่วงแรกนะคะ มันจะ ระบายไปเลยตามที่เราต้องการที่อยากจะระบาย โดยที่ไม่ต้องคิดมาก โดยที่ไม่ต้องคิดหนัก โดยที่ไม่ต้องไปเล็งถึงว่าฉันทำสวยหรือไม่สวยอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเซตนะคะ ยี่สิบเอ็ด ภาพนะคะ ยี่สิบเอ็ด ภาพ ยี่สิบเอ็ด วันก็แล้วแต่นั่นแหละ ถ้าเราอยากแบบระบายครั้งเดียว <laughs> วันเดียว ยี่สิบเอ็ด ภาพก็ได้ หรือระบายวันละภาพหรือสองวันต่อภาพอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยนะเพื่อนๆนะ นะคะ อันนี้คือ beginning นะคะ มันดาราเริ่มต้นแรกสำหรับ ของเรานะคะ แล้วก็อีกเซตหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็จะเป็น Soul Freedom นะคะ อยากจะระบายอะไรนะคะ อยากจะใช้สีไหน อยากจะละเลงมันไปแบบไหนก็สามารถใช้เซตนี้ได้นะคะ เป็นภาพมันดาราที่ออกแบบมาสำหรับ ความปรารถนาในใจการ create ของเราอะค่ะ อยากจะ เป็นยังไง สร้างสรรค์อะไรยังไงในผลงานสามารถนะคะ อันนี้คือสามารถเฉพาะเจาะจงอยากที่จะแบบ ลงสีนี้อะไรแบบนี้ก็ได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆเนาะและนั่นก็คือภาพที่เราแบบ กำลังทำอยู่ในตอนนี้นั่นก็คือแบบนี้นะคะ แบบนี้นะจ๊ะแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ภาพมันดารานะคะ สามารถทักมาได้นะคะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามาดูพลังงานไพ่กันดีไหมนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกพายุกำลังจะเข้านะคะ ก็คือลมพัดแบบ เข้าตรงหน้าต่าง ตรงนี้เลย อ่าอ่ะมารีบรีบมาอ่านกัน ขี้เกียจวันนี้ก็คือขี้เกียจพูดยาว เรามาดูไพ่สักกี่ใบดี อ่ะให้เขาออกมาก่อนนะคะ แปดถ้วย อย่าไปลังเลอย่าไปเสียดายอะไรเลยสามถ้วย ไม่ต้องลังเลไม่ต้องเสียดายสภาวะในขณะนี้ถ้ารู้สึกว่าตอนนี้มีความลังเลใจ อยากจะเดินออกไป แต่ก็ยังหันหลังกลับไปมองอยู่จุดเดิมอยู่ จะไปดีหรือไม่ไปดีนะคะ ติดบั๊ก <laughs> อะไรบางอย่างในชีวิตอยู่อะเนาะ ไพ่พี่ไพ่บอกว่าไม่เป็นไรเดินออกไปเลย สิ่งที่อยู่ข้างหลังมันก็คือ บทเรียนหรือประสบการณ์ชีวิตของเรานั่นแหละ ไม่ต้องเสียดายหรอกทุกอย่างมันมันคือ การเปลี่ยนแปลงมันคือกงล้อมันคือวัฏจักรของชีวิตนะคะ ก็แค่เก็บความรู้สึกดีๆ ต่างๆ ที่เราเผชิญมาค่ะ เก็บไว้ให้มันเป็นความรู้สึกดีๆหรือความทรงจำไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะมันจะดีมันจะร้ายหรืออะไรก็แค่ขอบคุณสถานการณ์ที่อยู่ข้างหลัง แต่ว่าตอนนี้ขณะนี้เราทุกคนกำลังจะเติบโตขึ้นกำลังจะก้าวออกไปสู่ มิติใหม่แห่งชีวิต ประตูใหม่ ประตูบานใหม่ บ้านหลังใหม่ ที่อยู่อาศัยใหม่แห่งชีวิตของเราแล้ว ประสบการณ์ใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสิ่งดีๆเพื่อนร่วมงานหรือบุคคลกัลยาณมิตรกำลัง รอให้เราไปเฉลิมฉลองบทบาทใหม่ในชีวิตอยู่นะคะเพื่อนๆอืมและที่สำคัญใครตอนนี้กำลังใครตอนนี้ที่ได้ตัดสินใจก้าวไปสู่ประตูบานใหม่ในชีวิตแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณกำลังแบบ คุณกำลังจะได้ใช้ชีวิตในบทใหม่ที่คุณต้องการจริงๆ เพราะไพ่ไพ่ใบไพ่สามถ้วยก็คือการสังสรรค์การเฉลิมฉลอง การการเฉลิมฉลองการยินดีปรีดาใน ในสิ่งที่เราแบบได้ตัดสินใจได้ทำได้ ได้แบบอ่ารับรางวัลบางสิ่งบางอย่างในการตัดสินใจของเราอะมันคือค่ำคืนของปาร์ตี้ความสนุกสนานแห่งชีวิตรื่นเริงกับเพื่อนๆกัลยาณมิตร soul family ของเราที่เราได้เจอเจอกันแล้ว แล้วเราก็ได้มาเจอเจอกันแล้วในค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่พิเศษมากๆนะคะ อีกใบหนึ่ง Queen of Swords นะคะ Queen of Swords ราชินีไม้นะคะ ราชินีไม้นะคะ นั่งอยู่บัลลังก์หน้าตาเข้มขลังเชียวนะคะ แสดงว่าบทต่อไปของเพื่อนอ่ะมันจะ มันจะยิ่งใหญ่ ขึ้นจริงๆ บทต่อไปของชีวิตเพื่อนมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นจริงๆที่ที่สำคัญเขาถือดอกอะไรเขาถือทานตะวันแล้วก็อ่าแมวดำแสดงว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ค่อนข้างที่ เป็นคนที่แบบมีไหวพริบปฏิภาณในตัวเองอยู่แล้ว งานต่อไปที่เพื่อนๆจะทำที่เพื่อนๆได้ก้าวออกไปจริงๆแล้วเพื่อนๆรู้แล้วว่ากำลังจะเจองานใหญ่งานหนักในชีวิต แต่มันก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานความความเบิกบานในสิ่งนั้นน่ะ อืม แล้วก็เป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะต่อไปนี้ก็คือเอาจริงเอาจังแล้วในระดับหนึ่ง สิ่งที่ที่กำลังทำอยู่กำลังตัดสินใจกำลังก้าวเข้าไปอะ จริง ๆ แล้วอะเพื่อนๆก็อาจจะรู้แหละ รู้และเข้าใจแล้วว่ามันคืออ่าก้าวต่อไปก้าวที่ยิ่งใหญ่ประตูบานใหม่ที่เป็นแบบไม่ใช่ประตูห้องห้องเช่าเล็กๆอะมันเป็นประตูของคฤหาสน์ที่ที่ยิ่งใหญ่แล้วในขณะนี้ในชีวิตนะ สิบดาบมาพร้อมอ่า The Magician เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขณะนี้ใครกำลังอยู่ในสภาวะไหนก็แล้วแต่ จะบอกว่าทุกอย่างมันจบสิ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆก็คือกำลังจะก้าวเข้าสู่บทใหม่ในชีวิตแล้วจริงๆ เพราะว่าสิบดาบคือมันจบแล้ว over เกมนี้ over เกมนี้จบ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง transform ไปในอีกรูปแบบหนึ่ง พร้อมที่จะเริ่มต้นในแบบชีวิตที่ตัวเองต้องการและปรารถนาจริงๆ ไม่ว่าความปรารถนานั้นจะคืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆได้ก้าวก้าวออกจากจุดหนึ่งในชีวิต คำว่าจบแล้วอะมันไม่ใช่ว่าอเนจอนาถนะที่ผ่านมา หมายความว่าเพื่อนๆอาจจะได้ไปทำโปรเจกต์ใหม่ หรือมีความคิดใหม่ที่จะต่อยอดจากสิ่งเก่า หรือบางสิ่งบางอย่างที่เคยแบกรับที่เคยกดทับที่เคย หนักหน่วงมา อันนี้ก็ก็ได้ด้วยเช่นกันก็คือมันกำลังถูกถูกปลดถูกเคลียร์ออกไปแล้ว เพราะว่าทุกอย่างสิบดาบก็คือไม่สามารถที่จะไปในไม่สามารถที่จะไปต่อในเส้นทางเก่า จริงๆเราเรารู้สึกว่าเพื่อนๆอาจจะรู้จะเข้าใจอยู่แล้ว บางคนที่ที่มันขึ้นมาไพ่อันดับแรกคือแปดถ้วยก็คือความลังเล ความลังเลยังไม่ก้าวใช่ไหมคะ อันนี้คือยังไม่ก้าวนะ เพราะว่ามันมีการแบบหันหลังกลับมาดูสิ่งเก่าๆในชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วเราจะบอกว่า ไม่ต้องเสียดาย อันนี้ใช้วิจารณญาณ ในการ ฟังข้อความว่ามันใช่ตัวเองหรือเปล่า ว่ามันเป็นฉันไหม ถ้าไม่ใช่ปล่อยผ่านไปเลยนะคะ ก็ถ้าไม่ใช่ไม่ได้ไม่รู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ได้รับพลังงานใหม่ ฉันไม่ใช่ ฉันยังอยู่จุดเดิมก็ ตามประสงค์ของตัวเราของจิตวิญญาณเราเนาะ อันนี้ก็คือจะไม่ก้าวก่ายในเส้นทางของจิตวิญญาณของโซลของใครนะคะ เราก็คือแค่ผู้มาสื่อสารอ่านสารนะคะ สื่อข้อความให้เพื่อนๆได้ฟัง แล้วสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่านี่มันคือใช่ของฉัน ก็ขอแสดงความยินดีด้วยว่าก็คือคุณได้จบสิ้นในสิ่งเก่าๆ สิ่งที่แบ่งรับแบกรับหรืออะไรเก่าๆที่ที่มันเคยผ่านมาแล้วทำให้คุณรู้สึกหนักหน่วงในชีวิต เพราะต่อไปนี้ จะบอกว่าไม่ต้องลังเลหรือสงสัยอะไรอีกแล้วนะคะ ต่อไปนี้มันคือ ก้าวใหม่ มันจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนาในชีวิตจริง ๆ นะคะ เพราะว่าขึ้นสามถ้วยมานะคะ ไม่ต้องลงเลสงสัยอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆค่ะที่รักจ๋าที่รักของฉัน ไม่ต้องสงสัยหรือลังเลอะไรอีกแล้วนะคะ ก้าวต่อไป ก้าวต่อไป ค่อยๆก้าวค่อยๆเดิน แต่ไม่ต้องลังเลสงสัยอะไรอีกแล้วในตัวเอง ไม่ต้องลังเลสงสัยอะไรเลยแล้วเชื่อข้างในเชื่อภาวะสภาวะ confirm ข้างในของตัวเองนั่นแหละสิ่งที่ที่บอกกับเธออยู่ในขณะนี้ ฉันต้องพูดเพราะว่าเวลามันจะหมด ฉันอยากอัดคลิปเยอะๆสักยี่สิบสามสิบนาที เราไปทำช่อง YouTube กันไหมไปฟังแบบยาวๆกันปะ